สวัสดีค่ะ นักเรียนป สี่ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาเวลาเนาะเรายังอยู่ในเรื่องเวลานะคะ อ่ะคราวนี้ดูโจทย์ปัญหา ปัจจุบันลูกวัวอายุสามสัปดาห์สี่วัน อีกหนึ่งสัปดาห์หกวัน ลูกวัวจะมีอายุเท่าใดนะคะ แสดงว่าข้อนี้เอามาบวกกัน เพราะเขาบอกตอนนี้เนี่ยปัจจุบันลูกวัวมีอายุสามสัปดาห์สี่วัน อีกหนึ่งสัปดาห์หกวันจะมีอายุเท่าใด ข้อนี้เรามีหน่วยสองหน่วยคือสัปดาห์กับวันค่ะ หนูก็ใส่ไปเลยสัปดาห์ แล้วก็วัน จากนั้นเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างเอ่ย อย่างแรกปัจจุบันลูกวัวอายุสามสัปดาห์สี่วันถูกไหมหนูก็เขียนค่ะ ปัจจุบัน ลูกวัว อายุสามสัปดาห์ ตรงนี้เป็นหน่วยสัปดาห์เราก็ใส่สามเนาะสามสัปดาห์สี่วัน ตรงนี้หน่วยเป็นวันเราก็ใส่เลขสี่นะคะ ต่อมาเขาบอกอีกหนึ่งสัปดาห์หกวัน ลูกวัวจะมีอายุเท่าใด หนูก็ใส่นี่เลย อันนี้สั้นๆเอง อีกหนึ่งสัปดาห์หกวัน ข้อนี้เอามาบวกเนาะ ลูกวัวจะมีอายุเท่าใด อันนี้เราใส่ไปแล้วนะคะ ลูกวัวจะมีอายุเท่าใด หนูก็มาเขียนข้างล่าง ลูกวัว จะมีอายุ จากนั้นบวกเลขสี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์กับหนึ่งถูกไหมอ่ะ ต่อมาสามบวกหนึ่งเป็นสี่คราวนี้หน่วยสัปดาห์กับวันนะคะ สัปดาห์กับวัน เวลาเราท่องหนึ่งสัปดาห์ เท่ากับกี่วันเอ่ย เท่ากับเจ็ดวัน ถูกไหมหนึ่งสัปดาห์เท่ากับเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นหน่วยวันข้างหลังของเราห้ามเกินอะไรเอ่ย ห้ามเกินเจ็ดนะคะ ตรงนี้มันหน่วยวันเนาะหนึ่งสัปดาห์เท่ากับเจ็ดวันนะคะ มีเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นเราต้องลบเจ็ดออกแล้วบวกหนึ่งเข้า อย่าลืมเขียนลบเจ็ดออกแล้วบวกหนึ่งให้ครูด้วยนะคะ ต่อมาสิบลบเจ็ดเหลือสาม สี่บวกหนึ่งเป็นห้า เพราะฉะนั้นหนูก็เขียนไปเลยหรือ หรือนะคะอ่ะเราจะได้คำตอบใหม่แล้ว เป็นห้าสัปดาห์สามวันเนาะ หนูก็ตอบอบตเอาตรงนี้มาตอบค่ะ ลูกวัวจะมีอายุ ตรงนี้เนาะ ลูกวัวจะมีอายุ แต่เอาบรรทัดสุดท้ายมาตอบนะคะ คือห้าสัปดาห์สามวัน ทำคล้ายๆเดิมเลยค่ะ แค่อันนี้เป็นโจทย์ปัญหา นักเรียนต้องอ่านโจทย์แล้วคิดซิว่าเอามาบวกหรือเอามาลบนะคะ ต่อมาดูข้อที่สอง กำหนด ให้อ่าอันนี้ต้องเป็นให้เนาะกำหนดให้ช่างสร้างบ้านเสร็จในเวลาสองปีแปดเดือน ปกติเวลาเราสร้างบ้านเราก็ต้องกำหนดเวลาให้เขาสร้างให้เสร็จถูกไหมคะ ไม่อย่างนั้นเขาจะทำเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้อยู่สักทีเนาะ อันนี้เขาบอกกำหนดให้ช่างสร้างบ้านให้เสร็จในเวลาสองปีแปดเดือนนะคะ แต่ช่างใช้เวลาสร้างสามปีสองเดือน แสดงว่าช่างเนี่ยเขาสร้างช้ากว่าที่เรากำหนดไว้ถูกไหมอืมเขาถามว่าช่างสร้างบ้านช้ากว่ากำหนดเท่าใดนะคะ แสดงว่าข้อนี้หนูต้องมาทำอะไรกันเอ่ย ลบกัน นะคะ มีหน่วยเป็นปีกับเดือน หนูก็ใส่เลยปี เดือน นะคะ จากนั้นเขียนสิ่งที่เขากำหนดให้ ถ้ามันยาวขนาดนี้นักเรียนก็ย่อๆเอาก็ได้นะคะ แต่เขียนให้มันยังมีใจความสำคัญอยู่เนาะ หนูก็อาจจะเขียนว่า ให้ช่างสร้างบ้านเสร็จ อ่ะ เขียนว่าให้ช่าง สร้าง บ้าน เสร็จ อ้าวครูขอโทษ ข้อนี้เขียนให้ช่างสร้างบ้านเสร็จขึ้นก่อนไม่ได้ เพราะหนูดู อันนี้ข้อนี้เราตั้งใจจะเอามาลบกันถูกไหมคะ เอามาลบกัน เวลาเราลบกัน เลขมากหรือเลขน้อยต้องขึ้นก่อน เลขมากถูกไหม ตอนนี้เรามีสองเลขคือสองปีแปดเดือนกับสามปีสองเดือน อันไหนมันมากกว่า สามปีสองเดือนมากกว่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เราต้องเขียนอันนี้ก่อน แต่ ช่าง ใช้เวลา สร้าง แต่ไม่ต้องเอามาก็ได้ค่ะ ถ้าเอาแต่มาขึ้นแรกมันจะดูแปลกๆเนาะ หนูเขียนว่าช่างใช้เวลาสร้างก็ได้ค่ะ สามปีสองเดือน ส่วนบรรทัดบน หนูบอกว่ากำหนดให้ช่างสร้างในเวลาก็ได้ อ่ะ เขียนย่อๆก็ได้นะคะ กำหนด ให้ ช่าง สร้าง ในเวลา กี่ปีเอ่ย สองปีแปดเดือนนะคะ ลบกัน โอเคนะ ช่างใช้เวลาสร้างสามปีสองเดือน แต่เรากำหนดให้สร้างในเวลาสองปีแปดเดือนนะคะ อ่ะ คราวนี้ลบกัน มีหน่วยปีกับหน่วยเดือน หนึ่งปีเท่ากับกี่เดือนเอ่ย สิบสองเดือน โอเคนะ หนึ่งปีเท่ากับสิบสองเดือนนะคะ สองลบแปดได้ไหมเอ่ย อันนี้เขียนโจทย์คำถามก่อนละกัน ช่างสร้างบ้านช้ากว่ากำหนด ตรงนี้ ช่าง สร้างบ้าน ช้ากว่า กำหนด อ่ะสองลบแปดได้ไหมคะ หน่วยเดือนไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นสองเขาต้องไปยืมสาม จากสามเหลือสอง จากสองบวกไปอีกสิบสอง ทำไมสองต้องบวกไปอีกสิบสอง เพราะว่าหนึ่งปีเขามีกี่เดือนเอ่ย มีสิบสองเดือน สิบสองบวกสองเป็น สิบสี่ โอเคนะ สิบสี่ลบแปดได้หกนะคะ สองลบสองได้ศูนย์ อ่ะ ข้อนี้เดือนข้างหลังเกินสิบสองไหม ไม่เกิน ถ้าไม่เกินก็ไม่ต้องยุ่งกับเขานะคะ ข้อนี้ก็ตอบเลยตอบตอบ ช่าง สร้าง บ้าน ช้ากว่า กำหนด เท่าไหร่เอ่ย หกเดือน เพราะหน่วยเป็นปีเราไม่มีถูกไหมคะ มันเป็นศูนย์เนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำคล้ายเดิมเลยค่ะ แค่นักเรียนต้อง เขียนโจทย์ปัญหาเนาะ สิ่งที่โจทย์ให้มาถามหาอะไรแล้วดูซิว่าเขาเอามาบวกหรือเอามาลบกันนะคะ อย่าลืมถ้าเอามาลบเลขตัวมากต้องเป็นตัวตั้งนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ